ที่มาครั้งนี้ก็ ตื่นเต้นมากเพราะว่า ภาคเหนือมันแบบเป็นภาคที่แตกต่างจากภาคใต้ แล้วก็เป็นแบบวัฒนธรรมมันต่างกัน แล้วก็ สถานที่ คน ก็แตกต่างกัน ค่ะ
ทีนี้อเล็กซานเดอร์ก็ชอบอาจารย์คือรักอาจารย์มากๆพออาจารย์เขียนหนังสือมาก็นั่งอ่านหนังสือของอาจารย์แล้วมี inner แบบคล้อยตามที่โลกมันแบนเว้ยอะไรประมาณเนี้ย บางคนเรียกว่าพระพุทธเจ้าปางวิ่งวิ่งหนีองคุลิมานนะครับมันต้องไปเรียนเยอะๆนะครับแล้วก็นอนก็คือปรินิพพาน เคล็ดลับมันอยู่ที่ก้นถ้วยเห็นไหม ทำอย่างนั้นหนูก็จะต้องรินน้ำของหนูออกมานิด
คลิกน้องมา
ให้เวลาอีก
8 ชั่วโมง
5 นาที
8 ชั่วโมง
เราจะไปกิจกรรมต่อไปนะครับ
ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ยิงธนู
มียิงธนูแล้วก็จุดไฟนะครับอันนี้ใช้เล็ก ประมาณ100 กว่าปีก่อนในสมัยสงครามโลกเราไม่มีไม้ขีดใช้เราไม่มีไฟแช็กใช้ดังนั้นการจุดไฟจะใช้วิธีการกระแทกให้เกิดประกายไฟแบบนี้แบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ใส่ขนุนเข้าไปแล้วจากนั้นก็ เราก็จะใส่เข้าไปในกาบมะพร้าว พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามันจะทำให้ปกป้องสิ่งที่ชั่วร้ายที่เข้ามาหาตัวเรานะครับการใช้ดาบในสมัยโบราณจะใช้คู่กันกับ มวยไทย มวยไทยก็คือพื้นเพของการใช้ดาบอะไรประมาณนั้นนะครับการฟันศอกการตีอะไรนั่นก็คือ สำหรับป้องกันมันจะต้องมีเชือกอันนี้จะต้องถอดได้แล้วก็มาพันแขนเพื่อไม่ให้รู้จักมือนะครับ การฟัน ม้วนพลิกชักกลับฟันม้วนพลิกชักกลับแบบนี้ นั่นคือผมได้ท่าเดียวนี่แหละครับที่จริง นะครับสามนะครับ ลองเดิน หนึ่งสอง สาม ประมาณนี้ถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็เลยใช้ดาบซึ่งหนายาวหนานะครับมากๆแล้วก็ฟันไป
ถ้ามารู้เรื่องประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าอยู่แต่ถึงมาสุโขทัยแล้วสมัยนี้พวกเรา ที่ไม่เคยได้เรียนรู้ไม่เคยได้ทุกคนนี้ไม่เคยจะรู้ใช่ไหม ได้มารู้ตรงนี้ อยากจะได้ไปบอกคนข้างหลังๆได้ว่าประวัติมันมาปานนั้นปานนั้น จนมาถึงขนาดนี้นะ อยากยอมรับว่า สุดยอดมาก
รู้มากรู้แบบ มีองค์ความรู้มากขึ้นความรู้มากค่ะ แล้วก็ได้รู้ถึงความเป็นมา การเกิดของพระพุทธรูปขึ้นมา ก็
น่าเบื่อไหมคะกิจกรรมน่าเบื่อไหม
ดีใจ ก็ไม่น่าเบื่อค่ะสนุก
ที่กบเล่าแล้วรู้สึกว่ามันสนุกไหมคะหรือว่ารู้สึกว่าง่วงนอนไหมคะ
สนุก สนุกมากเลย
ไม่ง่วงค่ะเพราะว่า พี่เขาจะเล่าแบบปนตลกด้วยแบบว่าสร้างความสนุกให้คนดู
อ่า ค่ะ
ด้วย ไม่เบื่อเลย
ค่ะ
อันนี้เป็นทุนจากพวกเรา
ค่ะค่ะค่ะ
ที่มอบให้คุณครูนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะหวังว่าจะช่วยสืบสานมโนราต่อนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมาก
แล้วก็มี
ค่ะขอถ่ายรูปเลย
เป็นที่ระลึกสำหรับทุกท่านนะคะเดี๋ยวพี่ๆจะแจกให้อันนี้น่าจะมีความหมาย
ค่ะค่ะ
เราเรียกดอกทานตะเวนนะคะ <laughs> ทำไมน้ำตาไหลไม่รู้ว่า
ดีใจ
จิตวิญญาณเดียวกันต่อเชื่อม
ค่ะค่ะค่ะ
น้ำตาไหลก็
ถึงกันพลัง
ค่ะค่ะ
ดีใจ
มันเชื่อมถึงกัน
พลังมันคง ถึงกันแล้วพี่
พี่น้องอย่าถ่ายรูปพี่ตอนนี้สิ
ค่ะ
หายไปเลยหายไปเลย
ไม่แต่พี่เชื่อนะคะว่า พลังเนี้ยรวมถึงน้องนะคะเราจะต้องได้พบกันอีกแน่นอน นะคะเราเชื่อในเรื่องของพลังความศรัทธาแล้วก็คุณงามความดีนะคะเราจะเจอกันอีกแน่นอนนะคะ
ค่ะก็
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นดอกทานตะเวนนะคะความหมายก็คือดอกทานตะวันซึ่ง เหมือนกับเป็นความมุ่งมั่นของทุกท่านนะที่พยายามจะสืบสานมโนรานะคะก็ขออนุญาตมอบให้ทุกท่านนะคะอย่างละหนึ่งท่านอย่างละหนึ่งพวงเนี่ยเป็นของที่ระลึกจากทางสุโขทัยนะคะ
ที่ระลึก จริงๆตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่
กุมารน้อยเทพสิงหอน ได้มารดอนพลัำสอนสั่ง12ท่าฟ้อนกระจรดังจนเวียงวังสั่งคนมารับกลับพารา ไรรำอยู่ตรงพระพักพระเจ้าตา ว่าอ๋อรับเสิร์ชมาสวมพร้อมน้ำคุณศรัทธา
อันนี้มันพลาดเหมือนเดิมใช่ไหมคะคือว่าทุกครั้งที่แม่ขาบอกเราต้องซ้อมก่อนแล้วเรารำแต่ครั้งนี้เราไม่ได้ซ้อม
ละครเวทีเนี่ยเขาเล่นทุกรอบเหมือนกันหมดเดะเลยนะ แต่ว่าทุกวันที่เล่นน่ะเขาจะซ้อมก่อน
เนี่ยบทเรียนนะลูกต้อง
แล้วเวลาที่ซ้อมเนี่ยมันซ้อมเต็มไม่ได้ใช่ละครเวทีมันกินเวลาประมาณ2 ชั่วโมง เราจะซ้อมท้ายเรื่องเพื่อทำให้ความรู้สึกของนักแสดงเนี่ยพร้อมเล่น แล้วเสร็จแล้วพอท้ายเรื่องเสร็จจบแล้วก็เปิดโรงละครเล่นต้นเรื่อง กลับมา คือมันต้องเตรียมของเตรียมตัวตนข้างในของเราให้พร้อมซะก่อนนี้เราก็ต้องศึกษาเรื่องวิธีการตอบรับของคนดูว่าคนดูชอบตรงไหนคนดูที่นอกวัฒนธรรมที่ไม่ใช่คนใต้เขาชอบแบบไหน เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องจัดกระบวนการแบบนี้ให้มันชัดขึ้น ทำให้มี story มากขึ้น
เนาะของเพื่อนๆที่ทำงานในพื้นที่สุโขทัยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆเนาะพี่ชอบมากเลยอะมโนราล่าแสงเหนือมันทำให้เรามีความมุ่งมั่นและมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะก็ขอเป็นส่วนเล็กๆเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งให้น้องๆไปสู่ความมุ่งมั่นนะคะขอบคุณค่ะ